สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
ชมคะวันนี้วันที่ 28 มิถุนายน 2567 นะคะ วันนี้ดิฉันอยู่ที่โรงเรียนบ้านหน้าเขาหมู่ที่ 12 ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมช่วงบ่ายของงานทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการกุศลในครั้งนี้นะคะ ก็มีผอ.บำรุงวงนิ่มเป็นผู้บริหารสถานศึกษาแห่งนี้นะคะ แล้วก็มีนายสายชนสังดวงนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 12 นะคะ วันนี้ก็ได้มาอยู่ในงานแล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่จานเพชรไอระบบ C band ช่อง 73 ช่อง 117 ระบบ KU band ช่อง 73 ทาง YouTube ไปพิมพ์ว่าบก.พรชัยสังดวงยาง Channel ทางเพจได้พิมพ์ว่าเพจบก.พรชัยสังดวงยาง Channel เช่นกันค่ะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับช่วงบ่ายในวันนี้นะคะ มีกิจกรรมต่างๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของแม่บ้านในตำบลบางสวรรค์ของเด็กนักเรียนในเขตพื้นที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แล้วก็จะมีการจับหางบัตรด้วยนะคะ หางบัตรก็จะเป็นรางวัลต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะ รางวัลที่1นะคะ พัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ อุปกรณ์การเรียนนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ผอ.บำรุงวงนิ่มให้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างสนุกสนานเพื่อการกุศลนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านผอ.บำรุงวงนิ่มกันนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่สายชนสังดวงนะคะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ กับผมบำรุงวงนิ่มผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหน้าเขาก็พบกันอีกรอบหนึ่งในช่วงบ่ายนะครับหลังจากที่เราได้มีกิจกรรมทอดผ้าป่าเสร็จแล้วในภาคบ่ายก็จะมี กิจกรรมแรกก็คือการจับฉลากรางวัลการกุศล ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นมาก็จะมีการจับรางวัลออกฉลากรางวัลตอนนี้ใครที่โชคดีสามารถติดต่อขอรับได้นะครับที่โรงเรียน จะมีครูจนสิตาคงมะลวน เป็นผู้รับบริการสำหรับการแจกจ่ายรางวัล สำหรับ ในกิจกรรมที่2ก็จะมีในเวลา 16:15 น.ก็มีกิจกรรมบาสโลปที่ผ่านมานะครับซึ่งได้รับความร่วมมือจาก กลุ่มแม่บ้านสตรีในตำบลบางสวรรค์ทุกหมู่บ้านและก็ตำบลไตรขึงตำบลไตรโสภา อำเภอใจบุรีบางส่วนมาร่วมกันประมาณ300ชีวิต ที่เข้าร่วมกิจกรรมบาสโลปโดยมีท่านกำนันประภาสคมกล้าเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมบาสโลป และก็หลังจากนั้นก็จะมีกิจกรรมต่อในช่วงเย็นในขณะนี้เรากำลังรอเวลานะครับ จะได้ชมชุดการแสดงของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนบ้านเกาะน้อยไล่ลงมาที่โรงเรียนอุดมมิตรพัฒนา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและก็เจ้าบ้านโรงเรียนบ้านหน้าเขาพร้อมด้วยกลุ่มแม่บ้านสตรี ในตำบลหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับหมู่10หมู่1บ้านเกาะน้อยแล้วก็อุดมมิตรพัฒนาและบ้านหน้าเขาอันนั้นเป็นกิจกรรมภาคกลางคืนเสร็จกิจกรรมภาคกลางคืนนะครับต่อด้วย วงดนตรีกาเดนนะครับรำวงเวียนครก วงซันบ็อกนะครับซึ่งจะมีทีมงานศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านหน้าเขานะครับวันนี้เป็นการคืนสู่เหย้าเรารักบ้านหน้าเขาก่อนได้แสดงดนตรีสดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหน้าเขาได้รับชมและก็ได้รำวงเพียรครกช่วยเหลือการกุศล ตามลำดับนี่คือกิจกรรมในภาคกลางคืนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวถามผอ.อีกนิดนึงนะคะว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อการกุศลที่ว่าผู้ปกครอง
ครับสำหรับเสื้อนี้ ได้ออกแบบมาสำหรับศิษย์เก่านะครับเป็นการคืนสู่เหย้าเรารักบ้านหน้าเขาของศิษย์เก่ารายได้ส่วนหนึ่งก็จะสมทบในการจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าสมทบการสร้างถนนคอนกรีตทางเข้าออกของโรงเรียนด้วย นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ผู้ใหญ่สายชนสังดวงอยู่บ้านหน้าเขา ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้ก็ ผู้ใหญ่ก็ขอขอบคุณทุกฝ่ายมี ท่านผอ.ก็จัดหารายได้สมทบทุน สร้างถนน สายหน้าโรงเรียน ชาวบ้านก็ มากันเยอะผอ.ก็มาอยู่ประมาณ5 ปี แล้วทำแต่กิจกรรมเรื่องดีๆ ก็ชาวบ้านก็รักใคร่ ตำบลบางสวรรค์ของเราก็ พอไปทุกงานไม่ขาด แล้วก็ชาวบ้านก็ยินดีที่มา ทั้งตำบลและอำเภอใกล้เคียง วันนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านก็ขอขอบคุณ ทุกคนทุกท่านทุกสถานที่ครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะวันนี้นะคะโรงเรียนบ้านหน้าเขานะคะได้จัดกิจกรรมนะคะผ้าป่า สามัคคีเพื่อการกุศลนะคะระดมทุนนะคะในการสร้างนะคะถนนคอนกรีตนะคะเข้าสู่โรงเรียนนะคะวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้น้องๆนะคะเด็กนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะคะและก็ผู้ที่มาติดต่อราชการโรงเรียนบ้านหน้าเขานะคะได้สะดวกและก็ปลอดภัยในการเดินทางนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นั้นนะคะมี4กิจกรรมหลักๆด้วยกันก็คือภาคเช้านะคะทอดผ้าป่านะคะแล้วก็ภาคบ่าย3 โมงนะคะจะมีการออกรางวัลนะคะสลากการกุศลที่ทางโรงเรียนได้จำหน่ายไปนะคะและ4 โมงนะคะก็เป็นการเต้นบาสโลปการรวมพลังของกลุ่มพัฒนาสตรีนะคะเป็นมหกรรมอันยิ่งใหญ่ของโรงเรียนบ้านหน้าเขาเลยทีเดียวนะคะและ สุดท้ายนะคะก็เป็นการแสดงด้านหน้าเวทีเริ่มที่ 6 นาฬิกาตรงนะคะตอนนี้นะคะรายการบนเวทีก็กำลังเริ่มนะคะแล้วก็เข้าสู่รายการที่2นะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทาง
ชมคะนี่ก็คือเป็นภาพและก็กิจกรรมต่างๆนะคะของโรงเรียนบ้านหน้าเขานะคะโดยมีท่านผอ.บำรุงวงนิ่มเป็นผู้บริหารสถานศึกษาแห่งนี้นะคะและหมดนะคะดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้สื่อข่าวโดยบก.พรชัยสังดวงยางหัวหน้าศูนย์ข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus